พาไปดูเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะฮะคือที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากเมื่อคืนนี้เนี่ยฝนตกหนักมากลมพายุแรงด้วยนะฮะก็เลยทำให้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยหักโค่นนะฮะแล้วก็กีดขวางทางจราจรเลยทางเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยที่เข้าเวรอยู่ตอนกลางคืนนะฮะรีบเข้าไปเคลียร์เส้นทางเลยนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบห้ากองกำลังนเรศวรเนี่ยโดยกองร้อยทหารพรานที่สามห้าศูนย์ห้าครับจัดชุดปฏิบัติการยุทโธปกรณ์เข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบเพราะว่าฝนตกหนักมากนะครับพายุพัดกระหน่ำในอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากครับซึ่งแรงพายุเนี่ยพัดต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มทับขวางทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์ห้านะฮะสายแม่สอดแม่เสรียงบริเวณหลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยแปดเขตตำบลแม่อุสุอำเภอท่าสองยางครับทำให้ยานพาหนะทุกชนิดนะฮะไม่สามารถสัญจรผ่านได้ทางกำลังพลเนี่ยนะฮะก็เลยเข้าไปช่วยเหลือตัดต้นไม้เคลื่อนย้ายออกจากพื้นผิวการจราจรจนสุดท้ายก็สามารถเปิดใช้เส้นทางได้ตามปกติครับ